ถ่ายภาพขายที่ EyeEm ดอท คอม ด้วยมือถือ แล้วก็ปรับแต่งด้วยมือถือ ไปชมกันเลยว่าทำยังไงถึงขายได้ โอเคนะคะทุกคน ก็มาพบกับพี่นก ที่เว็บ EyeEm ดอท คอม หรือแอปพลิเคชัน EyeEm นะ กดเข้าไปนะคะ ก็จะมาหน้า Contributor ก็คือบุคคลที่ถ่ายภาพขายในเว็บนี้นะ โอเคสำหรับหน้าแรกของ EyeEm นะคะ ก็เป็นตัวเลือกของบก.เราจะไปกดไลค์กดติดตามก็ได้นะคะทุกคน ก็เขาก็จะถ่ายภาพเหมือนเรานะคะ แล้วก็โพสต์ลงที่นี่นะคะ ข้อดีของ EyeEm คือสามารถถ่ายภาพขายได้นั่นเองนะคะ แอปนี้สุดยอดจริงๆนะ นี่เลยเพื่อนแต่ละคนนะคะ แล้วก็ไปที่ EyeEm นะคะ ในคลิปนี้พี่นกจะมาแนะนำวิธีการขายภาพแล้วก็การนำข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อให้ภาพเรานะคะ ขายดีนะคะ ที่ไปอยู่ในช่อง Partner นะคะ ง่ายต่อการค้นหาของลูกค้านะคะ ก่อนอื่นเราก็ไปที่แจ้งเตือนหรือลูกกระดิ่งนั่นเองนะคะ นี่เลย ก็จะมีหน้าแพลตฟอร์มขึ้นมานะคะ เพิ่มข้อมูลภาพถ่ายนะคะ สำหรับพี่นกวันนี้ก็มีทั้งหมด แปดสิบเอ็ด ใบที่พี่นกจะต้องไปเพิ่มข้อมูลนะคะ ในส่วนสำหรับที่จะจำเป็นที่จะต้องได้รับอนุญาตคือภาพถ่ายบุคคลนะคะ ก็คือทั้งหมด แปดสิบสอง ใบเช่นกัน ในคลิปนี้นะคะ พี่นกจะมาสอนในเรื่องเพิ่มข้อมูลภาพนะ งั้นเราก็ไปกันเลย พอเลือกมาถึงจุดนี้นะคะ ก็จะมีเยอะมากมายนะคะ ให้เราจัดการภาพของเรานะคะ พี่นกก็เลือกนะคะ แล้วก็กดต่อไปนะคะ แล้วก็กดปกตินะคะ มาที่ปกติแล้วก็มาที่อัปเดตนะคะ แล้วก็เพิ่มข้อความอัตโนมัติ เสร็จแล้วกดบันทึกนะคะ เมื่อทำสำเร็จแล้วก็จะมีช่องสีเขียวติ๊กถูก แล้วก็ไปเพิ่มตำแหน่งของเรานะคะ เชียงรายนะคะ เสร็จแล้วไปเพิ่ม keyword นะคะ keyword เป็นจุดที่สำคัญนะคะ แล้วก็เป็น keyword อัตโนมัตินะ ที่เขาใส่มาให้เรานะคะ แล้วก็มีทั้งหมด สามสิบห้า คำนะ ถ้ายังไม่พอนะคะ เราก็สามารถไป นำ keyword มาใส่ไว้นะคะ โดยการผ่าน Adobe Bird หรือ Adobe Stock ก็ได้นะคะ อาจจะ ของเว็บนะคะ ที่ฝั่ง keyword ละกัน โอเค แล้วก็ทำแล้ว แล้วก็ไปข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ จุดนี้นะคะมีสำหรับมือถือเท่านั้นนะ แล้วก็ไปถ่ายภาพนี้ที่ไหนกลางวัน แล้วก็กดกลางวันนะทุกคน ในร่มนะคะ ไม่มีคนนะคะ ถ้ามีคนคุณก็กด มีกี่คน มีสองคนคุณก็กดเลขสองนะ ถ้าไม่มีคนคุณก็กดเลขศูนย์นะคะ สรุปแล้วทำแล้ว แล้วก็กดส่งนะ ต่อไปภาพต่อไปนะคะ ก็จะไปที่แคปชั่นนะคะ เพิ่มเติมนะคะ แล้วก็กดบันทึกนะคะ เพิ่มตำแหน่งนะ แล้วก็ตรวจสอบ keyword นะคะ แล้วก็เพิ่มไปที่ข้อมูลนะคะ เสร็จแล้วกดส่งนะคะทุกคน เห็นไหมภาพก็จะถูกส่งแล้ว อืม เราจะไปส่งภาพไหนอีกนะ เอาคละๆกันนะคะทุกคน พี่นกก็จะต้องการส่งภาพกาแฟนะคะ พี่นกก็กดไปที่ถ้วยกาแฟนะคะ Close up off นี่เห็นไหม ก็กดส่งนะคะทุกคน กดเข้าไปเลยนะคะ กลางวันนะคะ กลางแจ้งนะคะ ไม่มีคนก็กดศูนย์คน ทำแล้วแล้วก็กดส่งนะ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ศัพท์ที่เขาให้มาก็ควรระวังด้วยนะคะ อย่างเช่น เขาให้มาถูกต้องหรือเปล่านะ ถ้าไม่ถูกต้องคุณก็ต้องไปทำ keyword เอาเองนะคะ โดยการออกมาโดยไม่บันทึก แล้วเราก็กดไปที่เครื่องมือของเรานะคะ ไปที่ Google แปลภาษานะ โอเค แล้วก็ใส่เข้าไปเลยว่า แจกัน แจกัน และมีมือ แจกันและมีมือ แจกันและมีมือ เด็กผู้ชายโอเค พี่นกก็จะเอาประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วก็กดเลือกทั้งหมด แล้วก็กดคัดลอกนะ แล้วเราก็ไปที่ EyeEm ของเรานะ นี่เลย แล้วก็มากด วางลงไปนะคะ แล้วก็เอาคำบางคำออกนะคะ แล้วก็กดบันทึก แล้วก็เพิ่มไปที่ตำแหน่งเห็นไหม ง่ายนิดเดียวนะคะ กรณีนี้ถ้าเกิดว่าศัพท์ ที่เขาเอามาให้เรามันความหมายผิดเพี้ยนไปจากรูปภาพนะคะ ก็พี่นกก็แนะนำให้ทุกคนแต่งภาพเราให้มันครบนะคะ ถ่ายกลางวันกลางแจ้งมีหนึ่งคนแล้วก็ทำแล้ว แล้วก็ส่งภาพนะคะ ไม่มีอะไรยุ่งยากนะคะทุกคน ก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขกับการส่งภาพนะคะ ศัพท์นี้พี่นกได้ฝัง keyword ไว้แล้วนะคะ ก็กดบันทึกไปเลย เชียงรายนะคะ แล้วก็ทำแล้วนะคะ แล้วก็กลางวันนะคะ โอเคส่งนะ ประมาณนี้ หวังว่าทุกๆคนคงสามารถทำได้ คลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับท่านที่สอบถามมานะคะ อันนี้ก็มีแคปชั่นการตลาดนะ พี่นกทำ keyword ไว้แล้วนะคะ พี่นกก็สามารถกดไปได้เลยนะ อันนี้เกินมานะคะ เราก็ลบทิ้งไปนะทุกคน ก็เลือกลบหน่อยนะคะ ไม่ได้ลบมั่วซั่วนะคะ แล้วก็เลือกลบหน่อย โอเค โมนะให้เหลือเท่าไหร่ดี ให้เหลือโอเค สามสิบเก้าคำ ทั้งหมดมันเบ็ดเสร็จ สี่สิบ คำนะทุกคน ถ้าเกินมาเขาก็จะเตือนเรานะ ก็ไม่มีประโยชน์ที่ต้องใส่เกินนะคะ ทุกคนต้องลบออกนะ ปึ๊บปุ๊บ แล้วก็หนึ่ง แล้วก็ในร่ม แล้วก็หนึ่งคนนะ ทำแล้ว แล้วก็ส่ง ประมาณนี้นะทุกคน เห็นไหมว่าไม่ยากนะคะ อ่ะ ไม่ยากนะคะ อันนี้ศัพท์ไม่ถูกต้องเท่าไหร่ พี่นกก็จะยังไม่ส่งนะ อ่า จะเห็นได้ว่านี่ก็คือเป็นขั้นตอนที่พี่นกมาแนะนำทุกๆคน เพื่อที่ว่าภาพของคุณนะคะ จะได้อยู่ใน อ่า partner แล้วก็ partner ค้นหาเจอนะคะ แล้วก็ EyeEm ก็จะมีแพลตฟอร์มที่ให้เราเข้าประกวดนะคะ อย่างเช่นเราอยู่ สาม วัน ก็รอบนี้เขาเอาคนที่ใส่ผู้หญิงผู้ชายก็ได้ที่ใส่หน้ากากนะคะ ที่ใส่หน้ากาก แล้วก็ถ้าเราอยากกดร่วมเราก็กดไปบวกตรงนี้เลยนะทุกคน ก็จะได้รางวัลด้วยนะคะ เนี่ย อันนี้ก็เหลืออยู่ สี่ วันนะคะ Street Fashion นะคะ อันนี้ Mark Trend นะคะ นี่ไง อืม มา เรามาชมกันนะคะ ตอนนี้ในพอร์ตของพี่นกก็จะมี หนึ่งจุดสี่ เค นะคะ การเข้าร่วม partner ก็แค่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ นะคะ นี่ นี่สิ่งที่พี่นกส่งนะทุกคน นี่ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขแล้วก็สนุกกับการถ่ายภาพนะคะ ตามไลฟ์สไตล์ของคุณนะคะ คุณอาจจะยังไม่เห็นรายได้ แต่เมื่อคุณทำบ่อยๆนะคะ มีการพัฒนาตัวเอง พี่นกหวังว่า มันจะสร้างรายได้ขึ้น เหมือนทุกคนมีก้าวแรกนะคะ พี่นกก็มีก้าวแรกเช่นกันนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ Bird Sticker Life นะคะ สร้างตัวตนสร้างรายได้นะคะ ในช่อง YouTube Channel Bird KAEWTA LIFE นะคะ ขอลาคุณไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้าง หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับทุกๆท่านที่ถ่ายรูปขายที่ EyeEm ดอท คอม หรือถ่ายรูปขายที่เว็บอื่นๆนะคะ ก็พี่นกฝากเป็นกำลังใจด้วยการกด Subscribe กดไลค์ แล้วก็กดแชร์นะคะ หากสงสัยนะคะก็สามารถ คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะคะ พี่นกก็ยินดีที่จะ นำสิ่งดีๆนะคะ หรือตอบข้อสงสัย ที่คอมเมนต์นะคะ หรือติดตามได้ที่ แฟนเพจหรือเพจ Bird Sticker Life สร้างตัวตนสร้างรายได้นะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้พี่นกก็ลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ